ไก่หางยาวญี่ปุ่นครับ เลี้ยงในประเทศไทยได้ครับ โอ้ ห้าวแฮง ขันดูเฒ่า ขันดู บ้า บอกได้อีหลีวะ ขันดูเฒ่า โอ้ บอกได้ บอกได้